อ้าวมีอะไรก็ว่าต่อไป
เขาว่าการกระทำของท่านอาจารย์ทั้งหมดเป็นการกระทำบาปอันยิ่งใหญ่ เป็นคนอกตัญญูต่อปวงชน คำอธิบายต่างๆของท่านอาจารย์เป็นการอธิบายธรรมของพวกอันธพาล สำคัญตัวผิดคิดว่าการอธิบายธรรมของครูอาจารย์ต่างๆในอดีตนั้นเป็นการอธิบายผิดไปเสียหมด เป็นพระเถระพาลเกเรที่ชอบเอาความเห็นของตัวเองมาเผด็จการคำสอนของพระองค์ การกระทำดีมีประโยชน์ของท่านอาจารย์นั้น ถ้าจะมีก็เป็นเพียงหน้าฉากตบตาหลอกลวงให้คนหลงเท่านั้นยอมรับไม่ได้นี่จะว่าอย่างไรครับ
นี่หลายข้อจริงนะ การกระทำ ของอาตมาเป็นการทำบาปอันใหญ่ยิ่ง ทุกคนไปคิดดู อาตมาได้ทำมาจนจนบัดนี้หลายสิบปีแล้วทั้งหมดนั่นเป็นการกระทำบาปอย่างยิ่ง ก็ไปวินิจฉัยกันดูเองว่ามันจริงหรือเปล่า ทีนี้ว่าเป็นคนอกตัญญูต่อปวงชน นี่ก็คงจะหมายความว่าประชาชน เลี้ยงดูบำรุงรักษาอยู่ นี่เป็นคนอกตัญญู ไปให้สิ่งที่เป็นอันตรายแก่เขา คือสอนผิด พระพุทธศาสนาเป็นการทำลายเขา อาตมาเป็นคนอกตัญญู ต่อคนทั้งหลายเหล่านั้น นี่ก็เหมือนกันเลยไปดูเองเถอะว่า ได้สอนอย่างไรสอนประชาชนอย่างไร ที่ทำให้เขาเสียหายนะมันมีอะไร มีแต่ สอนให้เขาเข้มแข็ง ถูกต้อง ทนต่อ อันตรายข้าศึกศัตรูทั้งภายนอกและภายใน ให้ประชาชนสามารถที่จะมีธรรมะเป็นเครื่องป้องกันตัว ให้ประชาชนรอด จาก ความทุกข์ หรือข้าศึกอันร้ายกาจกล่าวคือกิเลส อาตมามีความตั้งใจอย่างนี้พยายามอยู่อย่างนี้กระทำอยู่อย่างนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควร ไม่ใช่จะล้มเหลวทีเดียว นั้นไม่ควรจะถือว่าเป็นคนอกตัญญูต่อประชาชน ก็ขออ้างเอาไอ้หนังสือหนังหาต่างๆที่พิมพ์ออกมาแล้วหลายร้อยเล่มหลายหมื่นหน้า พูดทางวิทยุก็มีอยู่ตลอดเวลา ก็ไปพิจารณาดูว่าในสิ่งเหล่านั้นมันมีอะไรตรงไหนที่เป็นอกตัญญูต่อประชาชนหรือทำลายประชาชน เอาทีนี้ข้อที่เขาว่าคำอธิบายของอาตมาเป็นคำอธิบายของพวกอันธพาล มันพาลที่ตรงไหน <laughs> ก็ดูเอากันแล้วกัน อย่างว่าอธิบายเรื่องจิตว่างเนี่ยเป็นคำอธิบายอันธพาล ถ้ามันจิตว่างจริงมันก็ของพระพุทธเจ้า ถ้ามันอันธพาลก็ของพวกคนที่ไม่รู้ เรื่องจิตว่างโดยแท้จริง คำอธิบายของอาตมา เป็นคำอธิบาย อันธพาลและคำอธิบายชนิดไหนที่ไม่อันธพาล เอาไปเปรียบเทียบกันดู เอาให้สมมติว่าคำอธิบายของอาตมาทั้งหมดเป็นอันธพาล และคำอธิบายชนิดไหนที่ไม่เป็นอันธพาลลองเปรียบเทียบดู คำอธิบายของใคร ใกล้ชิดหรือตรงตามพระพุทธวจนะมากที่สุด เอามาพิสูจน์กัน ถ้ามันเป็นการแกล้งกล่าวหาแกล้งด่ากันโดยใช้ อำนาจบาตรใหญ่อย่างนี้ก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องพูด เราไม่พูดกันดีกว่า เมื่อพูดอย่างที่ไม่ไม่ยึดถือ ธรรมะ <laughs> ไม่ยึดถือหลักของธรรมะ เราไม่พูดกันดีกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะสนทนากับพวกอัญญะเดรัจฉีอื่นนะ ท่านก็จะตั้งข้อ ต่อรองไว้ในเบื้องต้นว่า เราต้องพูดกันตามจริงตามตรงนะถ้าผิดก็ว่าผิดนะถ้าถูกก็ว่าถูกนะ เอาถ้าสัญญาอย่างนี้ได้ก็เอาก็ยอมพูดกัน เนี่ยเราไม่มีความเป็นอันธพาล ด้วยการที่จะต้องมาทะเลาะวิวาทกันด้วยการพูดจา นั้นอย่าต้องตอบคำถามเหล่านี้จะดีกว่า ที่ข้อต่อไปเขาหาว่าอาตมา ดูถูกดูหมิ่น คำอธิบายของครูบาอาจารย์ในอดีตว่าผิดทั้งนั้น ไม่มี เพราะอาตมาก็อาศัยคำอธิบายของครูบาอาจารย์ในอดีต แต่ก็มีคำอธิบายของอาจารย์บางกลุ่ม ที่มันใช้ไม่ได้ ก็ต้องปฏิเสธก็ต้องไม่เอา ถ้าถามว่าเพราะเหตุไรก็ต้องบอกว่ามันผิดนี่มันผิดนี่ฉันรับเอาไม่ได้ มันก็มีเหมือนกัน ไม่ได้ปฏิเสธว่าคำอธิบายครูบาอาจารย์ผิดไปหมด มันยังมีส่วนที่ถูกและเราถือเอา และอาตมายังถือว่าแม้เขาอธิบายผิดมันก็ยังมีประโยชน์เพราะเราได้รู้ว่ามันผิด ถ้าเขาอธิบายผิดๆก็ยังมีประโยชน์แก่เราคือมันบอกบอกให้เรารู้ว่านี่มันผิด นี่มันมีประโยชน์อย่างนี้เพราะนั้นก็ไม่ได้ ลบหลู่คำอธิบาย ของครูบาอาจารย์ในอดีต โดยถือเสียว่าครูบาอาจารย์ในอดีตทุกท่านท่านก็เจตนาดี ที่จะอธิบายถูกต้อง เมื่อมันผิดพลาดไปบ้าง ก็จะเป็นไรไปมันก็เป็นธรรมดาท่านเจตนาดีตั้งใจอธิบายถูกต้องมันผิดพลาดไปบ้างก็เป็นธรรมดา สำหรับอาจารย์ครูบาอาจารย์ในอดีตที่จะต้องพูดถึงกันบ้างก็เช่นอาจารย์ผู้อธิบาย คัมภีร์วิสุทธิมรรค นี่มาก็ยอมรับว่า บางอย่างก็ก็เห็นด้วยแต่บางอย่างก็ไม่เห็นด้วย ทีนี้ว่าคนโดยมากเขายอมรับว่าคัมภีร์วิสุทธิมรรคไม่ไม่ผิดพลาดแม้แต่ตัวอักษรเดียวอาตมาไม่ด้วยไม่เอาด้วย ถือว่าบางส่วนมันมีผิด บางส่วนก็มีประโยชน์และถือเอานี่ นี่อย่ามาหาว่า ปฏิเสธคำอธิบายครูบาอาจารย์ทั้งหมด มันจะปฏิเสธเฉพาะเมื่อมันไม่เห็นด้วยนะ นี่รู้จักอาตมาในข้อนี้ว่าอย่างนี้จะดีกว่า โดยเฉพาะ คำอธิบายของอาจารย์อภิธรรมรุ่นหลังๆนี่แล้วไม่เห็นด้วย และไม่เข้ามาอยู่ในหัวของอาตมาเลย นี่เรียกว่า จะไม่ยอมรับ อย่างโง่เขลาให้มันผิดหลักกาลามสูตร หลักกาลามสูตรมีอยู่อย่างไร ไปหาศึกษาเองเถอะอาตมาจะไม่ทำให้มันผิดหลักกาลามสูตร เชื่องมงายรับเอางมงายรับเอาทันทีโดยไม่มียถาภูตะสมปัญญาอย่างนั้นไม่เอาด้วย ที่ข้อต่อไปเขาหาว่าอาตมาเป็นพระเถระพาลเกเร ชอบเอาความเห็นของตัวเองมาเผด็จการคำสอนของพระพุทธองค์ อย่างนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ เอาความเห็นของตัวเองมาเผด็จการคำสอนของพระองค์จะเป็นไปได้หรือไม่ มันมัน คนเดี๋ยวนี้เขาไม่โง่ถึงขนาดที่ใครจะทำอย่างนี้ได้อะ คนเดี๋ยวนี้เขาพอที่จะวินิจฉัยได้ว่า อะไรเป็นอะไร ไม่มีใครเก่งถึงขนาดจะทำอย่างนั้นได้ แล้วก็ลองคิดดูว่าจะทำไปเพื่ออะไรเป็นพาลเกเร เอาความเห็นของตนมาหบหักล้างคำสอนของพระพุทธองค์ คำสอนของพระพุทธองค์นั้นไม่มีทางที่ใครจะหักล้างได้ พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างท้าทายว่า เทวดามารพรหมที่ไหนก็ไม่พิสูจน์คำสอนของพระพุทธองค์ว่าเป็นของผิดได้ ให้มันรวมกันทั้งหมดนั่นก็ไม่มาพิสูจน์คำสอนของพระองค์ว่าผิดได้ นั้นไม่มีใคร สามารถหักล้างคำสอนของพระองค์ได้ แม้ว่าเขาจะพยายามก็ได้แต่พยายามเท่านั้นแหละ มันจะหักล้างคำสอนของพระพุทธองค์ให้สำเร็จไปได้นั่นมันเป็นไปไม่ได้ อาตมาก็ไม่โง่จนถึงกับจะพยายามในสิ่งที่มันทำไม่ได้ มันเห็นชัดอยู่ว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยพยายามอย่างนั้น ข้อต่อไปเขาว่าการกระทำดีมีประโยชน์ของท่านอาจารย์นั้นถ้าจะมีอยู่บ้างก็เป็นเพียงหน้าฉากตบตา หลอกลวงให้คนหลงเท่านั้นยอมรับไม่ได้ นี่ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ดีกว่าไปดูเอาเองว่าอาตมามีหน้ากาก หน้าฉากตบตาหลอกลวงให้ท่านทั้งหลายหลงเชื่อ อาตมาเคยพูดหลายครั้งหลายหนแล้วว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สั่งสอนไว้ว่าแม้ตถาคตพูดก็อย่าเพ้อเชื่อ นี่อาตมาเคยบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้นะคงจะนึกกันได้เพราะพูดบ่อยนัก แล้วที่ครูบาอาจารย์สำนักนั้นสำนักนี้สอนว่าอย่างนี้ก็อย่าเพ้อเชื่อ ให้เอามหาประเทศทั้งสี่มา วัดดูมาเกลี่ยกราดคราดมันดู ถ้ามันจริงมันทนอยู่ได้นั่นจึงค่อยเชื่อ อาตมาก็สอนท่านทั้งหลายอยู่อย่างนี้ แล้วจะมีโอกาสไหนเอาอะไรมาตบตาให้เชื่อ อย่างงมงาย เรื่องกาลามสูตรนี่ ดูมือจะไม่ค่อยมีใครสอนกันนัก แล้วก็ชักจะชวนกันปกปิดซะด้วย อาตมาเป็นผู้เปิดโปงว่าเอานี่มาเถิดเอานี่มายึดถือเถิด และจะไม่มีใครหลอกได้ จะไม่มีใครมาหลอกให้เชื่ออย่างงมงายได้ นี่จะมาหาว่าจะมาเป็นผู้ หลอกลวงตบตาเสียเอง จะเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้ขอฝากไว้กับท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะเชื่ออาตมาหรือจะเชื่อผู้กล่าวหาอย่างนี้ก็ตามใจเนี่ย ขอให้ พอใจด้วยตนเองตัดสินใจด้วยตนเองว่าจะเชื่อฝ่ายไหน ข้อเท็จจริงทุกข้อนี่มันมีอยู่อย่างนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าเกือบจะไม่ต้องพูดอะไรกันก็ได้ เพราะว่าท่านทั้งหลายก็คงจะรู้จักอาตมาดีพอสมควร